เล่นเลยเล่นหน้าเล่นได้ผมเจอแล้ว
ไหวไหวไหวพี่ไหวช่วย
ปั๊มเลยไหมปั๊มเลยไหม
มามา เอาละวะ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 
ปั๊มเลยอย่าชะลอ ไปเลย
พี่ตีซ้ายมือมันปืนสองคัน
เล่นบ้านเราเล่นบ้านเราเล่นบ้านเรา เล่นบ้านเรามาเล่นบ้านเรามาเล่นบ้านเรา
เฮ้ยไอ้เหี้ยต้องขับเข้าไปในวงไฟเนี่ยสวยนะลุงตรงเนี้ย เฮ้ยลงตรงนี้สวยเนี่ย
กลับมาเล่นบ้านเรากลับมาเล่นบ้านเรากลับมาเล่นบ้านเรา
สวยสวยสวย
เล่นบ้าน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 
ไปนะขึ้นไปนะขึ้นไปไหวไหวไหวเล่นเล่นตรงกลาง
เหี้ยอุ้ย
ดันไปดันไปเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เฮ้ยมึงดันไปงั้นโดนนั่นน่ะ
ไปเล่นตรงกลาง
ที่โล่งจัดเลย
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เอาโดนโดนเติร์ดกูบอกแล้วโดน กูบอกแล้วว่าโดน ตรงไม่สวยว่ะแต่ได้อยู่แก้ได้อยู่แก้ได้อยู่ ล่วงเย็ด วาย วาย เอาสวย เอาเอาสวย ถ้าเวทตายอย่างนี้สวย เอาสวย ของชีวิตว่ะ ถ้าเวทไม่เกิดอาจจะสวยแล้วชุบแล้วสวย มึงอุ้มเวทออกมึงอุ้มอุ้มอุ้มมันออกอุ้มออก มึงอุ้มมันออกไปไกลๆ ชุบแล้วเนี่ยชุบซ้ำเอาเสียเวลาอีกชุบซ้ำเสียเวลาอีก
กูเกิดแล้ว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 ย้ายบ้านย้ายบ้านเลยย้ายบ้านเลย
ยังมีโอกาสอยู่ยังมีเวทต้องทำสิบหัวต้องทำสิบหัวนะ
ถือศพเลยย้ายบ้านถือศพเลยย้ายบ้าน
เรียบร้อยเลย
ถือศพเลยย้ายบ้านไอ้ที่ถือศพเลยย้ายบ้าน
กูบอกเลยถ้าทำถ้าถ้าช็อตนี้ทำไฮไลท์ไม่ได้คือแฟมโดนนะกูบอกเลย
ถือศพย้ายบ้านถือศพย้ายบ้าน
แฟมโดนนะ หัวหนึ่งหัว เอาอีกเอาอีกมึงต้องเอาอีกมึงต้องเอาไม่ต่ำกว่าสิบหัว
กูตายกูตายกูตายกูไม่ติด
กูตายกูตาย
มึงต้องเอาไม่ต่ำกว่าสิบหัวไม่งั้นแพ้ ไม่งั้นซวย
มาหลังบ้านแต่มาหลังบ้านหน่อยมาหลังบ้านมาหลังบ้าน
ไอ้พี่ชายไปเลยไอ้พี่ชายไปเลย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ตรงกลางหน่อยนั่น
เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
มาเพื่อนตรงนี้หน่อยนะมาเพื่อนตรง
เอาเยอะจัด
ตายเยอะเว้ยเพื่อน
ดึงดึงศพเพื่อนมาดิดึงศพเพื่อนมาหน่อยดึงศพเพื่อน
ไม่ตายไม่ตายพี่ปักเกอร์ไม่ตายพี่ปักเกอร์
เอาจัดเอาจัดเอาจัด อุ้ยอุ้ย อุ้ย
พี่ฟูจิเจพี่ฟูจิ
โอ้แม่งรีได้หมดเลยว่ะไอเวตตี้ตายแต่รีได้หมดเลย อุ้ย อุ้ย
ตายเยอะ
เหี้ย โอ้จบเลยกูบอกแล้ว
เย็นเลยมึง
กูบอกแล้วถ้าถ้าเวทเวทได้สิบหัวคือชนะไฟกูบอกแล้ว
ขึ้นมาตรงกลางตรงกลางแฟนตรงกลางหน่อยแฟนตรงกลางหน่อยดันขึ้นมาหน่อยข้างหลังดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย
แล้วจริงๆด้วย เฮียเอาจัดอ่ะ
ดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาตรงกลางหน่อยยันหน่อยยันตรงกลางยันตรงกลางยันตรงกลางหน่อย
มันต้องเมมนะ คือฝั่ง เอ็กซ์ ดี เนี่ยต้องอย่าให้เวทได้เล่นเลยเว้ยปืนแม่งต้องต้องยิงแม่งคนเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ย รันฝั่งฝั่งรันเวย์อีกเลนอ่ะพี่ปืนมากดให้หน่อยพี่รันเวย์อีกเลนอ่ะพี่ ขอขอเลนซ้ายหน่อยพี่
เฮียเอาจัด
สี่ศพสี่ศพตรงผม
ตีดิตี เฮีย เปลี่ยนเกมจัดเลยอ่ะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้วพี่
เปลี่ยนเกมจัดเลย
เฮ้ยเลนเลนซ้ายมันฉกศพเพื่อนมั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 นฉกฉกศพเพื่อนมานะ
เฮ้ยมันรีได้ปะน่ะเอ็กดีรีได้ปะ
เลนซ้ายเลนซ้ายกดกดกดมาให้หน่อยดิ
ไม่บอกนะเอ็กดีรีได้อ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยมึงยันมันมึงยันมันยันมัน
โอ้ไทยเวทโดนโดนล็อกนี่คือจบเลยนะ แต่ไทยดีรีได้บอกเลยว่าสวยบอกเลยว่าโคตรสวย เฮ้ยกลืนว่ะกลืนแฟมกลืนแฟมกลืน ไป มึงวิ่งโง่ๆอะไรอย่างนั้นล่ะ อยู่ดีก็วิ่งลอยหน้าไปโอเคหัวเล่นเฉยเลยอะไรวะ
ไอ้เฮียจอห์นวิกเฮ้ยสลัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอห์นวิก
จอห์นวิกทิกใหม่ จอห์นวิกทิกใหม่
ต้องโคหินต้องโคหินลงลงต้องโคหิน
อ๋อชุบสิสวย
มาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย
เฮ้ยคืนเหล้าคืนเหล้า
มาแจกตรงกูมาตรงกู
ปืนปืนคุมไฟแล้ว
มาตรงกูหน่อยมาตรงกูมาตรงกู
เยี่ยเว้นแม่งแบกจัดเลย เฮ้ยแม็กเป็นอะไรอ่ะ แม็กอินเนีย
เลนซ้ายเลนซ้าย
เอาดิเอาดิเอาดิหัวนึง
เสียงไปไหนเสียงไปไหนมึง
ตี
ย้ายศพออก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 ย้ายศพ
เฮ้ยเอาเอาศพออกเอาเอาศพออกผมไม่ตาย
เยี่ยเวทแบกจัดจริงไฟเนี้ยแบกจริง
พี่การมาเอาศพออกพี่
มึงเม้มขนาดนั้นเลยไงมึงเม้มหรอมึง
เฮ้ยย้ายศพออกหน่อยเพื่อนย้ายศพออกหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงยิงยิง
ชนเลยครับชนเลยครับเต็มบบเช็คเอ็มบีครับ
ตรงกูตรงกูสองตัวตรงกูสองตัวเอามาหน่อยเอาเยี่ยต้นตีนี่หน่อยเอาเยี่ยขยะนี่หน่อยเอาเยี่ยหน้าปลักเยี่ยนี่หน่อยเอามาหน่อยเอาหน่อยเยี่ยเสี่ยวเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อยดิเอาเยี่ยขยะนี่หน่อยดิเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อยเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อย
ตีอุ้ยเหี้ย ตี เฮ้ย
ผมโดนครับพี่
มึงมีเสียงคุยอะไรสัตว์มึงมีเสียงเหรอไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยหลังหากูวะไอ้เหี้ยมึงมีเสียงเหรอไอ้เหี้ยขยะตายยังโง่ไอ้เหี้ยเสี่ยวตัวกากเลยเหี้ยแอคคุยอะไรมึงมั่นใจเหรอสัตว์
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาจัดเลย กูบอกเลยถ้าอีกดีอุ้มเวทไปกักได้นะ ชนะไปแล้วดูทรงอ่ะ โง่ไง นี่แอคมาดูมาดูมาดู มาดูตีตีมาดูตีเคมครับวันนี้
ไอ้เข้ามามามาขึ้นก่อนมาขึ้นก่อน
อาตีพร้อมเคมครับช็อตนี้
มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
เย็ด เย็ดเย็ดเกมในช็อตนี้มาว่ะช็อตนี้มาว่ะเอาว่ะเย็ดเย็ดเย็ด
ลงไปลงไปลงไป
โชว์อะ
นี่เลยกูนี่เอาตัวมาซ้ำแล้วกูตัวมาซ้ำแล้ว ไหนวะ
เอา
ไม่ไหนหรอวะ
เอา
ข้างล่าง
เอาศพแก็บก่อนไปเอาศพดิไปเอาศพขึ้นขาเลย
ตีแอคเลยช็อตนี้ตีแอคเลย
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
มึงรอดูเลยนะ เดี๋ยวถ้าอุ้มไม่เอ๋อเนี่ยร้องอีกมึงรอดูเลยแต่อาติไม่น่าจะอุ้มหรอกกูว่า อาติอุ้มบอกว่าปกติอาติอุ้มปะ
มึงจะหนีไปไหน
อย่าอุ้มสองนะอย่าอุ้มสอง
ปกติอาติอุ้มปะเวลาแกเล่นแกอุ้มปะ แกอุ้มปะพิมพ์ใครใครรู้บ้างแกเล่นอุ้มปะ
อย่าอุ้มสองอย่าอุ้มสอง
ยังยังยัง
รถผมไม่อยู่แล้วครับต้องมาไป
เออมันปั๊มนึงมาดี ไอ้เหี้ยมึงลุมหน่อยดิ
แป๊บนะรถรถติดวง
ช้าจังวะแม่งวิ่งอยู่บนเนี่ย
เมียกูหลับอ่ะไม่อยากปลุกเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายคนหน่อย
ตีเอ็มพีเอ้ยหายแล้วหายแล้ว
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่อนนะอย่าเพิ่งอ่อนอย่าเพิ่งอ่อนเพื่อติดทีวี
ดูลุงเนอะ
รถของเราไว้ อยู่ใกล้รถของเราไว้เล่นเขาเยอะ
เอารถออก อี เอ็ม พี ก่อนดิออกเอารถออก อี เอ็ม พี ก่อน
ๆเล่นเขาเยอะๆนะเล่นเขาเยอะๆนะ
พีนะหมดตายแล้วล่ะ
ไปด้วยเดลต้าไปส่งพี่ที่เบา
พี่ตีมึงห่ออย่ามึงห่อพี่
พร้อมยัง
ยังไม่ห่อเหรอโอเค
พร้อมยังพร้อมยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เพื่อน
ยืนบนรถนะ
รถไอ้รถตรงที่ อี เอ็ม พี มึงขับก่อนดิให้มันรู้ว่าขับได้ปะน่ะ
ขับ
ไอ้ตรงนู้นน่ะมึงขับ
ได้
ขับก่อนดิ
ขับได้ซ่อมแล้ว
รถส่งขึ้นรถไม่ได้ลุง
รถมาก้าเอา
พร้อมลั่นพร้อมลั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันห่อแล้วตำรวจมันมาเลย
พร้อมยังพร้อมยังไม่กูเปิดกูมีวงไล่ฮาคีกูมีวงไล่กูมีวงไล่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่หารถดิ
เต็มตัวนะเต็มตัวนะหารถได้ยัง
เพื่อนก่อนได้ปะ
ลุงสั่งอุ้มวะ ตีอุ้มปะ
ล่อคนเดียวประมาณยี่สิบ
มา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 หนึ่งสองสามห่อ
จะบอกนะ อุ้มสองเพื่ออะไรอ่ะ
อย่าอุ้มสองอย่าอุ้มสองกระจายเลย
จะอุ้มสอง น่าจะพาไปพาว่าติน่าจะพาปะไม่น่างูไม่น่างูอุ้มหนึ่งขับสองหรอกดูทรงละ